สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำเองกินเองในต่างแดนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ขอเสนอเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมและวัตถุดิบกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็นำพริกจินดาเขียวและพริกจินดาแดงมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเราก็นำกระเทียมมาซอยเป็นแว่นบางๆนะคะ ซอยไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ สับให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วเราก็นำมะนาวทั้ง3ลูกนะคะ มาผ่าครึ่ง แล้วนำไปบีบเอาแต่น้ำมะนาวนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนำมะนาวอีก1ลูกมาฝานเป็นแว่นบางๆนะคะ มะนาวส่วนนี้เราจะนำไปวางไว้บนตัวปลานะคะ เวลาฝานระวังมือด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นำไปใส่ถ้วยแล้วพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราหั่นมะนาวเสร็จเราก็จะมาต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ เพื่อที่จะนำปลากระพงลงมานึ่งค่ะ นี่ค่ะปลากระพงของเรานะคะ ก็จะตัวยาวนิดนึง เราเลยต้องตัดหางออกนะคะ เราจะนึ่งไปประมาณ 15 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรารอเราก็มาเตรียมน้ำราดกันค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลเคี่ยวนะคะ มีซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ตามด้วยพริกที่เราซอยไว้นะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ แต่ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ หรือว่าใครชอบรสชาติเพิ่มมากกว่านี้ก็สามารถใส่ผงปรุงรสได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาดูปลากันนะคะ เราก็จะนำมะนาวที่เราฝานเป็นแว่นไว้ มาวางบนตัวปลานะคะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำราดที่เราเตรียมไว้มาราดให้ทั่วเลยนะคะ ราดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนึ่งต่ออีกประมาณ 10 นาทีนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ หอมมากค่ะ สีสวยน่าทานค่ะ รสชาติไม่ต้องถามนะคะ แซ่บมากค่ะ เผ็ดเปรี้ยวจัดจ้านถึงใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ฝากทุกๆคนกดชอบ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ